พงศาวดารภูตเทพ ตอนที่ สองร้อยยี่สิบหก ถึงตอนที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด รอบนี้ไม่พูดชื่อตอนผิดแล้วนะครับ เมื่อวานเบลอร์จริงๆครับ คือหลายรอบแล้วล่ะที่พูดชื่อตอนผิดแต่ว่ารู้ตัวทันและแก้ไงแต่เมื่อวานเป็นวันแรกเลยนะครับที่แบบพูดผิดแล้วไม่รู้ตัว หลังจากที่เมื่อวานประกาศไปนะครับว่าเดี๋ยวจะทำเรื่องใหม่เนาะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทำเรื่องใหม่แน่นอนครับ แต่ว่าไม่ได้ทำตอนนี้ครับ ก็คือจนกว่าพงศาวดารภูตเทพนะตอนนี้จะไปถึงตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละครับ จนกว่ามันจะถึงตอนล่าสุดอะครับพูดง่ายๆ ก็ถ้าเกิดว่าเรื่องไหนยังไม่ถึงตอนล่าสุดพี่ก็ยังทำต่อนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงตอนล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกัน อย่างเรื่องกำเนิดราชันมังกรนั้น มันก็ถึงตอนล่าสุดตอนที่เจ็ดแล้วครับ พี่ก็เลยพับโปรเจกต์ไว้แค่นั้นก่อน ความหมายพี่อะไม่ได้หมายความว่าพี่เลิกทำนะครับ อืม ก็ประมาณนั้นแหละครับ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกับพงศาวดารภูตเทพกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ณ ตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ เนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับ และตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่บ้างนะครับ ซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับ สามารถเข้าไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับ ส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับ ใคร donate เกิน หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับ เพื่อเข้ากลุ่มกาแฟ และอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับ นี่พี่สาวเทพธิดาท่านสอนอะไรข้าผิดไปหรือเปล่าเนี่ย เป็นไปไม่ได้นั่นน่ะ คือวิธีฝึกฝนของเรา จริงอย่างนั้นเหรอ ท่านบอกว่าให้ข้าหาจุดแสงในที่มืดให้เจอ ใช่แล้ว แต่มันกลับไม่ใช่แสงเลยนะ ข้าเหมือนยืนอยู่บนดวงอาทิตย์ เอาซะตาของข้าแทบบอดไหม้เชียว มันไม่ได้อุ่นเพียงอย่างเดียว แต่กลับร้อนจนซะตัวข้าเกือบจะโดนเผาไหม้ทั้งตัว วิธีฝึกของท่านน่ะ มันอันตรายเกินไปแล้วแต่ข้าว่าข้าก็พอเข้าใจพลังสัจธรรมขึ้นมาหน่อยแล้ว ข้าต้องทดลองต่ออีกหน่อย สงสัยจะต้องลองจับพลัดจับผลูดูบ้าง การที่รับรู้ถึงร่องรอยพลังสัจธรรมอย่างน้อยก็ใช้เวลาเกือบสิบปี แต่เด็กคนนี้กลับพบร่องรอยของสัจธรรมได้ไว อีกทั้งยังบอกว่าอยู่ใกล้ราวกับดวงอาทิตย์ ตำนานเคยกล่าวไว้ว่าวิญญาณเทพสัจธรรมแห่งแสงเมื่อฝึกฝนจนไปสู่ระดับสูง ก็จะมีพลังสัจธรรมที่รุนแรงราวกับดวงอาทิตย์ หรือว่าเขาจะโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากพลังสัจธรรม พลังวิญญาณของมนุษย์เป็นพื้นฐานของการฝึกฝน งั้นข้าขอฝึกพลังสัจธรรมในน้ำพุทธมินเลยก็แล้วกัน ข้าต้องรู้ความลับของพลังสัจธรรมที่จะเป็นพลังให้แก่ข้าให้ได้ โอ้ นี่มัน นี่น่ะเหรอผนึกของพลังสัจธรรม พลังสัจธรรมไม่ใช่พลังที่มาจากธรรมชาติ แต่เป็นพลังที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยตัวตนอันยิ่งใหญ่ของฟ้าดินที่ลงอักขระอาคมเอาไว้ อักขระอาคมเหล่านี้ล้วนแล้วแต่อยู่ในโลกใบนี้ล่องลอยอยู่บนอากาศ โลกใบนี้คือกรงนกขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยพลังสัจธรรม ในที่แห่งนี้ข้าคงจะสามารถก้าวเข้าสู่ระดับตำนานได้แล้วสินะ แต่ข้าก็ต้องฝึกฝนพลังสัจธรรมอีกทีหนึ่ง ในอดีตนับว่าข้ายังมีโชคที่สามารถฝึกฝนวิชาอสูรท่องเวลามาไว้ได้ ทำให้ข้าได้บรรลุและไปยังระดับที่สูงขึ้นไปอีกขั้น ถึงแม้ว่าข้าจะมีวิธีฝึกฝนที่จะก้าวไปสู่ระดับที่สูงก็ตาม แต่ด้วยสิ่งนี้คงจะเข้าไปสู่ได้ง่ายมากขึ้น เด็กคนนี้มีลวดลายอาคมสัจธรรมแห่งแสงปรากฏขึ้น ผ่านไปแค่ชั่วครู่ก็เข้าใจถึงพลังสัจธรรมแล้วอย่างนั้นเหรอ ช่างน่าอัศจรรย์เกินไปแล้ว พลังนี้ช่างน่าสนใจจริงๆ พวกเขานี้ต่างก็มีพลังที่แตกต่างกันออกไป อีกทั้งแนวทางความคิดของมนุษย์ก็ช่วยข้าได้ก้าวเข้าไปสู่ถึงจุดสูงสุดในชีวิตที่แล้ว หากมีแสงสว่างย่อมมีความมืดมิด หากจะดึงถึงโครงสร้างของโลกใบนี้ย่อมมีเรื่องตรงข้ามเสมอ นี่มัน นี่มันเป็นไปไม่ได้ โห ใครกันนะที่เป็นคนคิดค้นระบบพลังแห่งสัจธรรมขึ้นมา การที่จะฝึกฝนพลังสัจธรรมย่อมต้องอยู่ในระดับตำนาน เพื่อที่จะเข้าไปสู่ระดับชะตาสวรรค์ พลังเหล่านี้กลับถูกผนึกเอาไว้ในโลกเล็กๆสีฟ้านี่ได้ยังไงกัน เมื่อผู้ฝึกตนก้าวไปสู่จุดสูงสุดของระดับตำนาน แต่ก็ไม่อาจก้าวข้ามจุดสูงสุดเหนือกว่านั้นไปได้ เพราะถูกโลกใบนี้จำกัดเอาไว้ หากเป็นโลกอื่นคงใช้พลังนี้ไม่ได้สินะ ไม่เคยมีใครควบคุมพลังสัจธรรมได้ถึงสองอย่าง อย่างมากก็แค่รับรู้แค่ว่ามีสัจธรรมอื่นๆเท่านั้นเอง นี่กลับใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงเสียด้วยซ้ำ เนี้ยหลี่นี้เขาเป็นคนประเภทไหนกันนะ นี่พี่สาวท่านเป็นอะไรไปนะ มาไม่มีอะไร ถ้าอย่างนั้นข้าขอฝึกฝนต่อนะ ณ แดนทุ่งราบสวรรค์ ว่าไงนะ แกบอกว่ามีแค่พวกแกเท่านั้นเหรอที่ออกมา ถ้าหากเจ้าเมืองของเขารู้ว่าเขาตายแล้วหรอก็มีหวังพวกเราคง มาไม่ใช่นะครับ นายน้อยผู้นั้นเขายังไม่ตาย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เขาสามารถทำได้อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมาก
นี่ก็แสดงว่าเขามีวิธีเอาตัวรอดจากบ่อพิษแห่งนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะเตรียมตัวมาดีนะ
เขาบังคับให้ข้าทำเชือกยาวต้องหลายพันฟุต แถมยังกล้าเข้าไปในเมืองแห่งนั้น เพื่อข้ามเข้าไปอีก
แสดงว่าตั้งใจลงไปที่ก้นเหวของบึงทมิฬ ยังไม่ตายจริงๆสินะ คิดว่านายน้อยคนนั้นคงมีวิธีป้องกันตัวเองอยู่
นี่ก็ผ่านมาได้ ยี่สิบ วันได้ ร่างกายของเจ้าเด็กคนนี้น่าจะอยู่ที่ระดับแบล็กโกแล้วอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าข้าเลือกเอาแต่พลังสัจธรรมมาปรับแต่งร่างกายของข้าได้ อีกไม่นานข้าคงอยู่ในระดับตำนานแน่ ยิ่งกายเนื้อแข็งแกร่งเท่าไหร่ พลังของข้าก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ยังไม่ถึงเดือนเด็กคนนี้กลับเข้าใจถึงพลังสัจธรรมได้อย่างถ่องแท้ ข้าเองก็แทบไม่อยากจะเชื่อเลย เนี้ยหลี่เรื่องที่เจ้าเคยพูดว่าจะสร้างร่างกายของข้าขึ้นมาใหม่นั้น ฮ่าฮ่าในที่สุดท่านก็ยอมเชื่อข้าสักทีแล้วสินะ โครงสร้างหลักของพลังสัจธรรมนั้นก็คืออักขระอาคม ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ล้วนแล้วแต่เป็นอักขระอาคมทั้งสิ้น รอให้ข้าทำร่างของท่านให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า ร่างของท่านก็จะค่อยๆกลับมาเหมือนเดิม พลังสัจธรรมแห่งไฟของท่านนั้นอยู่ตรงกลางระหว่างสวรรค์และปฐพี ไม่นานพลังของท่านก็จะเข้ามาถึงกายของท่านเอง พลังสัจธรรมล้วนแล้วแต่เป็นอักขระอาคมงั้นหรือ อืม เอาเป็นว่าข้าสามารถสร้างร่างของท่านขึ้นมาใหม่ได้ก็พอ นี่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนี่นา ฟังที่เจ้าพูดแล้ว เจ้าอยากจะเอาอักขระนี้ เติมเต็มเข้าไปในร่างของข้างั้นสินะ ไม่ผิด เพียงแต่เมื่อข้าทำเสร็จ พลังของท่านก็จะไหลกลับไปรวมกันเหมือนเก่า แต่ด้วยความจำกัดบางอย่าง ถ้าหากท่านยังอยู่ในที่แบบนี้ พลังสัจธรรมก็ยากที่จะรวบรวมคืนจนปกติ แต่ถ้าหากท่านได้ออกไปทั่วโลกอีกไม่นาน ข้าเชื่อว่าท่านจะกลับมาเป็นปกติได้อย่างรวดเร็ว ถ้าหากข้าออกจากที่แห่งนี้ สัตว์อสูรระดับตำนานที่คอยเฝ้าอยู่ข้างล่างก็จะรู้ตัว ด้วยความแข็งแกร่งของข้าตอนนี้ไม่อาจจะสู้พวกมันได้ เมื่อจิตวิญญาณของข้ากลับมาสู่ร่างกาย ความแข็งแกร่งของข้าก็คงอยู่แค่ระดับตำนานเท่านั้น หากท่านคิดจะหนีจากที่นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่สำหรับข้า เจ้ามีวิธีอย่างนั้นหรือ ไม่ผิด ข้าก็แค่ใช้พลังสัจธรรม แล้วก็วางค่ายกลที่คล้ายกับว่าท่านกำลังปล่อยพลังอยู่เสมอ รอให้ข้าทำร่างของท่านให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า ไม่เช่นนั้นคงทำให้พี่เทพธิดาเอาแต่เฝ้ารอ ไม่เป็นไร เจ้าลงมือเถอะ มันเกี่ยวข้องกับความอยู่รอดของคนเรา เราได้ประสบพบเจอกับความสูญเสียมามากพอ มันไม่มีเหตุผลใดที่เราจะไม่ทดลองมัน เจ้าลองทำดูเถอะ ข้าอนุญาต อืม เช่นนั้นข้าจะลองลงไปดูนะ อย่าบิดตัวไปมาแบบนี้สิ น่าอายอยู่นะ ขั้นแรกเสร็จสิ้นแล้ว ดี เช่นนั้น ขั้นที่สอง นี่พ่อพวกเราจะตั้งชื่อให้เด็กคนนี้ว่าอะไรดีกัน
เด็กคนนี้นั้นมาพร้อมกับปีกนกเหล็ก เช่นนั้นก็ตั้งว่ายู่เหยียนก็แล้วกัน
ยู่เหยียนน้อยเจ้ารีบโตไวๆนะ นี่มันความทรงจำของพี่ยู่เหยียนสินะ พี่สาวยู่เหยียนเป็นใครมาจากไหนกัน ความรู้ของข้านั้นมีไม่มากพอสำหรับเรื่องนี้ด้วยสิ เอาเถอะปรับแต่งร่างของนางให้เสร็จโดยไวก่อน โครงสร้างหลักๆมีอยู่สองชนิด อีกทั้งยังมีดวงแสงถึงห้าดวง ร้อนมาก สิ่งนี้สินะ คือต้นกำเนิดพลังชีวิตของพี่สาว ตราบใดที่แสงทั้งห้านี้ยังคงอยู่ แม้ว่าพลังของนางจะกระจัดกระจายออกไป พี่สาวยู่เหยียนก็จะไม่มีวันตาย ถึงแม้ว่าจะสูญเสียพลังสัจธรรมไปก็ตาม หรือว่านางคือเทพธิดาจริงๆ ร่างของนางมีความลับอยู่มากมายนัก เอาไว้ค่อยมาดูคราวหน้าก็แล้วกัน รีบปรับแต่งร่างของนางให้เสร็จก่อนดีกว่า อันสุดท้ายเสร็จเรียบร้อย พลังสัจธรรมแห่งไฟ ทีนี้ก็พุ่งหานางได้ไวขึ้นแล้ว พลังสัจธรรมของข้าเองก็แทบจะหมดแล้วด้วยสำหรับข้าตอนนี้แอบลำบากไม่เบาเลยแฮะ สุดท้ายแล้วเขาทำมันสำเร็จจริงด้วย เนี้ยหลี่ขอบใจเจ้ามากที่ช่วยปรับแต่งร่างของข้าให้ ความรู้สึกทางกายเนื้อเช่นนี้ มันนานเสียกว่าที่ข้าคิดไว้เสียอีก โอเค เรียบร้อยละ แอบเพลียอยู่นะ มันใช้พลังมากเกินไป ตอนนี้เราเป็นหนี้เจ้าแล้ว ถ้าหลังจากนี้มีเรื่องอันใดให้ช่วย ก็ขอให้พูดออกมาก็แล้วกัน พี่สาวเทพธิดาก็พูดเกินไปแล้ว ข้าเกรงใจแย่ พวกเราต่างก็เป็นมนุษย์ หากให้เทพธิดาอย่างท่านมาคอยช่วยเหลือ ก็เกรงว่าหลังจากนี้พวกเรามาร่วมเดินทางไปด้วยกันก็พอแล้ว คนอย่างเจ้ามีอะไรให้เทพธิดาต้องช่วยอีก กลับกันเป็นเราต่างหากที่ต้องคอยให้เจ้าช่วย เอาเถอะ แล้วเราจะทำอะไรกันต่อล่ะ โอเคครับ คำถามประจำวันนะครับ หลังจากห่างหายไปสองวันนะครับ พี่ครับ แรงบันดาลใจในการทำ YouTube ของพี่คืออะไรครับ แรกๆเลยนะครับ แรงบันดาลใจของพี่นะครับ มันคือความว่างครับ อยากจะหาอะไรทำแบบว่างมากเลยครับ ณ ตอนนี้ไม่ว่างแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังต้องทำต่อไปเนาะ เพราะว่ายังมีอีกหลายคนรอดูอยู่เนาะ คำถามต่อไปนะครับ พี่ครับ ผมอยากได้เคล็ดลับการอ่านของพี่อะครับ หมายถึงยังไงเหรอ วิธีอัดคลิป หรือว่าวิธีอะไรยังไงเหรอ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอคอมเมนต์อีกรอบแล้วกัน แต่ว่าคำถามนี้ก็ <laughs> ถามเมื่อสองเดือนที่แล้วเนาะ ถ้ายังอยู่อยู่ได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกัน โอเคครับ เอาประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ